บ่ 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 บ่อเดียวนี่ก็ปาน
บ่อเดียวนี่ก็ปานได้แล้วนี่ ใหญ่ขนาดเลย
เอาหมดบ้านเด้ เกรงใจ โอ้ย หมดบ้านก็กินหมดบ้านนะแม่
เอาได้
บ่ว่าแต่หมดบ้านเด้ บ้านแพงนำได้
วันนี้มาพ้อกับไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับ ว่าไปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านหัวหาดนะครับ ที่สวนกล้วย ผอ. นะครับ เรามาเอาปลานะครับ ตากล้องเราเอาปลาอยู่นะครับ ผมก็จะลงไปเอาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขอถ่ายคลิปสักหน่อยก่อนนะครับ พอได้ให้ FC ได้ดูกันครับ วิถีบ้านๆ นะครับ ส่วนท่านประธานก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ นี่นะครับ ท่านไม่ได้สร้างภาพไม่ได้อะไรนะครับ แต่ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่นะครับ แต่ดูครับ ไอ้ตามดูลูกน้องครับ
แก้วอะไรเนี่ย
อันแก้วไมค์ครับท่าน
แก้วไมค์
ใช่ครับ
เออ เมื่อกี้เห็นนะ
เฮ้ย นิดหนึ่งครับ ก่อนลงนะครับ
ก่อนลงแล้ว อ๋อ
วันนี้ท่านจะลงไหมนี่
ไม่ลง ทีมงานเยอะแล้ว
อ๋อ ดีแล้วท่าน เดี๋ยวผมจัดการให้เอง ท่านไม่ต้องเปื้อน ไม่ต้องอะไรนะ
ไอ้บ้า ไอ้ตาม
<laughs> นี่ครับ วิถีบ้านๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งปลาดุกนะครับด้วย โคตรใหญ่เลยปะ
ดังไฟบ่ เอาปิ้งปิ้ง
มันมีไม้
ปลาอยู่ไหนเจ๊
ธุรกิจพันธสัญญาบอก
โอ้โห
ถือสุดหรือใครเหลือ
นี่นะครับ เจ้าของบ่อนะครับ นะครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่นะครับ ผอ. นะครับ งานเกษียณแกนะครับ แกให้มาลงปลาช่วยนะครับ
เอาวันนี้นะครับ
ครับผม
ผู้ดีพี่น้องบ้านโพไซ
ครับ
โพธิ์ทองมาเยี่ยม ก็มาดูสวนกล้วยหอม แล้วก็มีในร่องก็จะมีปลา
ครับ
ปลาดุกเพื่อเอาไปเป็นอาหารในวันเกษียณอายุราชการของผม
ครับผม
ครับ ก็ผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆ คนนะที่มาร่วมลงปลาเนาะ
ครับผม
ลงปลานะครับ อันนี้ก็ด้วยความสนุกสนานด้วย แล้วก็มีอาหารไว้ <laughs> เป็นอาหารไว้ดื่มกินนะครับ งานรื่นเริงวันเกษียณในวันที่ 15
ครับผม
กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับผม งั้นผมขออนุญาตไปดูปลาก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ไป อื้อหือ ปลาอยู่สิบัดนี้
น้ำเยอะนะคะ
น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเขากำลังจะเอาขึ้น
สู้ชีวิตจัด รอดูอยู่นู่นนะครับ ผมกลัวเงี้ยงมันนะครับ
มีไม้อ้อย
ต้อมต้อม
ดูนะครับบรรยากาศนะครับ อื้อหือ
สนานมากมาก
ใช่ครับ ปลาเยอะมากนะครับ สระเล็กๆนะครับ ไอ้ <coughs> ไหนครับปลา ฮะ จับอยู่เทิงเนาะ เอาท่าน ผมไม่ได้สร้างภาพนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ของอำเภอบ้านแพงนะครับ จังหวัดนครพนมเนาะ ใครมีโอกาสได้ผ่านมานะครับ ก็แวะเวียนเยี่ยมเยือนนะครับ กับประธานฮ่างครับ และทีมงานได้นะครับผม เป็นบรรยากาศวิถีแบบบ้านๆเนาะ นี่ลงปลานะครับ ลงแขก ลงปลา โอ้โห โอ้โห กูว่าแม่นหางปลาหามึงเลย โอ้ เออ
เหยียบไก่จะได้เป็นมาเอาปลามึงดิ
กูว่าเป็นปลาดิ้น อ่ะ
อย่าหาวขึ้นไหม
นี่นะ
หาว
เออ ปล่อยเลย ก็ยังว่าจะบ่ต้องไปสนใจกับปลา ตูดตีนเขาอย่างเดียว
เออ ตุ้ม ตุ้มเข้า ตุ้มตีน ตูดตีนเข้า
เออ ตูดตีนเข้าเลย
ตุ้มเข้าเลยนะ
ไป ไป เอ๊ะ แต่ว่านี้ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาพด
มีความเขาเป็นยังคือบอกเลี้ยงกินรถ ต้องผ่านอ้อมแอ้มไป
ไป ไป ไป
มาดูนะครับ มาลุ้นกันครับผม มา
ไปตรงนั้นจะรวบขึ้นไปเลย ไปย้อยตาม
ได้บ่ ตามได้บ่ มา โอ้ หลุดไปตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ ปลาหมอ ปลาหมอ
มีปลาหมอด้วยนะ
ไหนหมอ
นี่ครับ
ปลาหมอ
ไหนหมอ
โอ้โห ท่าน
โอ้ ดูฝ่ามือผมนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเนาะ
เอาใส่คุก ปลาในสิหมดเนาะ เบียร์ฮะเนาะ
เอาใส่คุกคล้องเขาจะรู้ ตัวปลามันใหญ่โพด
ใส่สอบอะ ใส่สอบ
ใส่สอบ ใส่สอบ ใส่สอบ
พอกันกับปลาเค็ง
มา เฮ้ย
ไม่งั้นก็จะหลุด
งั้นผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขออนุญาตไปเอาปลาช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเขาว่าหาว่าสร้างภาพนะครับ ฝากกดไลค์
กล้องไปคือเก่าเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างด้วยนะครับ ว่าไป